สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันไหนกันครับเนี่ย
บ้านหลุมข้าวพัฒนา
ชื่ออะไรเนาะ
ชื่อเจครับ
ชื่อเจ อันนี้ลุงอะไร ลุงบ้านอยู่ไหน
ลุงเขา
ทำไมเดินมาอย่างงี้ล่ะไม่ไม่อยู่บ้านอยู่ช่อง
ที่อยู่ไงเรา
เป็น
เขาใครอยู่ในนี้จะไปกินตรงไหนขี่ตรงไหนเรา
ตรงไหนถึงเอวไหม เดิน
นี่นะ
ถึงคอเนี่ย
นี่นี่ตรงนี้ หัวนอนโบดนี่
บ้านแกอยู่ตรงทางใน
เนี่ย อ๋อแล้วบ้านไอ้ลูกศิษย์ไอ้ จำทางงานสหกรณ์เนี่ยสองสองรูปหล่อไอ้
ใช่
บรรลุหลุดก็ไอ้ใครไอ้ ไอ้
ดอกละ
ไอ้ดอกลากได้บ้านอยู่ตรงไหน
โอ้
เนี่ย
อืม
ยิงยิงลอยคอใหญ่ใช่ไหม
ไม่ได้นะมันมันเข้าบ้านก็ไม่ท่วม
เนี่ย
บ้านที่คนก็ไม่ท่วมใจนั่นมันอยู่ในบ้าน
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ มันก็พิมพ์
อ๋อ
ผมนี่ติดหวยเลย
นี่โอเคครับ
ท่วมปอนหมู
อ๋อจะไปดูหน่อย
ดูนี่ก็ดีไหมล่ะ
แล้วไอ้ไอ้ทางเดี๋ยวนะไอ้ทางที่ว่าทางหน้ามันมาสองเส้นมายังไงตรงไหน
อันนี้มาทางลงทอง
ตรง ไหนนะ
ทางลงทอง
เส้นไหนมาตรงคลอง
อืม
อันนี้เป็นคลองเนี่ย
มันมันมาทางลงทองสองเส้น
แล้วอีกเส้น
นี่ครับเป็นคลองครับนะครับเป็นคลอง
อันอัน
เส้นหนึ่งที่มันออกไปทางเขื่อนใหญ่นะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะจากไหนลำน้ำลองชี้ดูนะผมมองไม่เห็น
อันนี้ก็เส้นหนึ่งครับ
อันนี้เส้นหนึ่งมาจาก
อันนี้เส้นมาจากทางห้วยน้อยมาทางนี้นะครับ
ห้วยน้อย
ครับ
และไอ้เส้นนี้ล่ะ
อันนี้กับมาทางดงพองนะครับทางที่มันจะตัดไปห้วยใหญ่นะ
ทางดงฟองที่จะตัดห้วยใหญ่อ๋ออ๋อเนอะเนอะเนอะ
เนี่ยอันนั้นก็
แต่มันก็มารวมกันอยู่ดีใช่ไหมก็คือน้ำมาจาก
ครับครับ
คอหงลงพองมาเหมือนกันนะเนาะอ๋อแต่ใครมาแยกมาแยกเส้นอืม
ครับมันก็มาทาง
อันนี้ก็โอ้โหณตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานอันนี้อยู่วัดหลุมเขาอันนี้เขาเรียกบ้านท้องนึงเขาเรียกบ้านอะไรนะ
อันนี้หลุมเขาหมู่หนึ่งครับ
หลุมเขาหมู่หนึ่งมุมเขาธรรมดา
ครับอันนี้
อันนี้เรากำลังข้ามสะพานไปไหนนะ
หลุมเขาพัฒนา
หลุมเขาพัฒนามี พอมาที่ไรชาวบ้านก็จะเป็นต้องต้องออกอพยพออกไปใช่ไหม
ใช่ครับส่วนหนึ่งก็จะอยู่ในวัดทางนี้
แต่อันนี้เส้นนี่ลำอันนี้เรียกลำอะไรเชียงไก่ไหม ไม่ใช่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่ะอันนี้อันนี้เส้นน้ำนี่ไปไหน
ก็จะไปออกทางอบต
ไปอบต
ครับ
ปตลุ่มเขาเนาะอันนี้อยู่เราอยู่หลังวัด
แต่มันจะมีเส้นหนึ่งข้างหลังนู้นมันก็ มาจากประตูน้ำดงทองนะครับ
อ๋อคือน้ำหลวงพอ นี่ก็โอ้
แต่มันก็จะไปรวมกันตรงสะพานอบต ก็จะไปออกทางท่ากระพานไปประสาทบ้านประสาท
อืม โอ้โหชาวบ้านเขา
นะ
โอ้โห
มีแต่น้ำหมด
ไอยอดมะพร้าว <laughs> เกือบถึงยอดมะพร้าวเลย โอ้ตายเนาะ เรา นี่เขาลงมาปุ๊บก็ถึงเอว
แล้วตรงนี้มันจะเป็นแอ่งลึกลงไปนะครับ
แล้วมันไปสูงตรงนั้นหน่อยใช่ไหม
ครับมันก็จะไปสูงช่วงเนี้ยแหละครับสูง
ส่งเสาไฟขึ้นค่อยสูงโอ้
ครับพอไปตรงเสาไฟมันก็หัวเข่าไป
อืมนี่บ้าน หลุมเขาพัฒนา อันนี้ก็น้อยคอ ผมก็คงไม่ได้ไปเนาะ แกมันเยอะ
ครับมันแรงมันแรงมันมันจะอันตรายครับ
น้ำมันแรงได้ครับ เนาะน้ำมันมาเออมากระทบเราก็จะรีบไป มันก็เลยมา ขอบคุณชื่ออะไรเนาะ
ชื่อเจ
เจ คนไหนคนลุ่มเขาไหม
ครับผม
ลุ่มเขา หมู
ลุงเขานี่
ลุ่มเขานี่
ครับ
ตอนนี้ไปอยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่ข้างในนี่นะครับ
อยู่ตรงไหนนะอยู่
อยู่แถวกลางหมู่บ้านนั่นแหละ
ตอนตอนนี้ไปพักกันไหนก็วัดไหม
อยู่วัดครับ
อ๋อ
เสื้อผ้าก็อยู่อยู่ข้างในบ้าน
ก็วัดอยู่หลายครอบครัว
อยู่หลายจะดูกัน
อยู่หลายครอบครัวเนี่ยอยู่ในโบสถ์เนี่ย
ครับอยู่ในศาลาตัวเนี้ย
อ๋อศาลานะ อ่านี่ขอขอบคุณคุณเจครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้
แล้วก็ไป อยู่ทำในบ้านผู้ใหญ่ก็อยู่
อ๋อได้มาครับเด็กก็มาชม อุ้ย นี่ก็เป็นคลอง โอ้โหตรงนี้เป็นทางน้ำ ทะลักขึ้นมา อันนี้ก็ <laughs> โอ้สูงดี พลัยพัฒนา อยู่ในบาดาลครับเก้าประมาณเก้าสิบหลังคาเรือน ไม่ใช่น้อยๆนะครับ โอ้ ป้ากำลัง ป้าไม่ไม่อยู่ข้างนอกเนี่ย หรือเขาไปนอนไปกินในบ้าน อ๋อ อันนี้ก็มีอุ้ย ตกหลุม อ๋ออันนี้มันอุ้ยอันนี้มีสาย ตกหลุมก็ ทางถนน มีเรือให้ โอ้เป็นทะเลจริงๆครับ ทะเลลุ่มเขาเนี่ยนะ อืมเฉพาะผมนี่เกือบถึงเอวแล้วนะครับ แต่คงเป็นหลุมเพราะว่าตรงนี้เป็นเป็นสวนเป็นไร่เป็นนา พอดีคลองนะครับ ป่าทางเข้าบ้าน <laughs> ถึงเอวจริงๆอะไม่ใช่เอวเล่นๆนะครับเนี่ย โอ้ไม่เคยมาสักทีครับ บ้านอยู่ไหนเนาะ บ้านอยู่ตรงไหน
อยู่
อะไรไหน
นะ
อยู่พะไลนี่หรือเอ้ยไม่ใช่อยู่ลุ่มเขานี่หรือลุ่มเขาทางนี้
รู้รู้ความนนแล้วครับ
เราลึกไหมบ้าน
บ้านตอนข้างข้างในนะครับตอนใช่ตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้ถึงไหน็
ก
ถึงเอวไหม
บางที่ครับบางที่ถึงเอว
บางที่ไม่ถึงเอว
ครับ
แต่แต่ข่าวต้องที่ท่วมเนาะสูงมากพอขึ้นไปมันก็จะมันจะเป็นแนวเนินสูงใช่ไหม
ใช่ครับมันก็จะเป็นที่ลุ่มที่อะไรไปตลอด
อืม อืม
มันก็ตอนนี้ก็
ชาวบ้านเขาส่วนมากอพยพออกข้างนอกไหม อยู่ในกวัดไหม
ส่วนมากนะครับตอนนี้
หรือยังอยู่ในข้างในก็มี
ข้างในก็มีครับ
อืมอย่างอย่างเช่นเมื่อกี้เขาพายเรือออกมาเนาะเขาอาจจะมาหากับข้าวกับน้ำแล้วก็กลับไปคืนถูกไหม
ถูกครับเพราะว่าตอนนี้ยังก็
อ๋อ
ท่วม ถ้าว่า
สม
ตอนนี้ก็ประมาณรอบสองก็อยู่ประมาณเท่าไหร่สองวันใช่ไหมวันสองวัน
สองสองวันสองวันสามวันสองวันสามวัน
ก็ยัง ก็ยังไม่ได้มีอะไรมาแจกเขาก็ต้องพักหากับข้าวกินกันก่อนนะครับ
อ๋อ อบตก็ยังไม่มีอะไรมาช่วยเหลือใช่ไหมยังใช่ไหม อืม
เห็นรอบนี้ยังนะครับ
อืม
แต่เขาก็ว่าน่าจะมาแล้วเนี่ย
ไอ้ตรงนี้มันตรงไหนมันลึกอะผมเผื่อเผื่อตกลงไป ลึกไหม
โอ้
ตรงไหนแค่ตรงนี้นะ
อยู่ อยู่ช่วงนี้ไปได้อยู่ครับนี่ช่วงปลายแต่ว่าตรงนั้นเป็นมุมบ่อนะครับ
ช่วงป้ายอยู่นะ เนี่ยโอ้ตายแล้วเดี๋ยวจะตกหลุม <laughs>
ตรง น้ำลึกๆตรงนี้มุมบ่อไอ้
ครับผม
ถนนกว้างครับถนนถนนอยู่ลายนี่เลย
อืม
ถนนมาลายนี่ได้นี่
อืม อ๋อ โอ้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 
เนี่ยครับถนนมา
อันนี้อันนี้เป็นถนนนี่นี่
จ้ะ
อ๋อมีถนนแค่ตรงนี้
นี่ถนนถนนอยู่ลายผมนี่
เป็นขอบถนน ตรงนั้นก็เป็นเป็นนาเป็นที่ดิน
อันนี้เป็นนาแล้วก็เนี่ยลายถนนไปนี่
อ่า
นี่แหละครับถนนริมห้วยระหว่างเสาไฟครับต้นไม้
อืมครับครับผม โอเคครับวันนี้ได้มาเที่ยวทะเลสาบบ้านหลุมข้าวพัฒนาครับ <laughs> ประมาณทะเลเก้าสิบเก้าสิบหลังคาเรือน
อยู่ประมาณนั้นแหละครับ
เนาะโอเคครับ ขอบคุณครับ อืม ก็ น้ำแรงนะครับเนี่ยน้ำแรง แรงมากๆครับ มาดูกันด้วยครับ แต่อย่ามาดูเลยครับน้ำท่วมตอนนี้ครับเขาก็ยังไม่มีเอาอาหารมาให้ ชาวบ้านก็ต้องช่วยเหลือตัวเองครับ มีเรือมีเรือไป ไป ออกมา ออกมา ส่วนชาวบ้านก็มีเรือออกมา ครับ ผมกลับขึ้นกันแล้วครับ ดูคนก็ลงไป ถึงเอวครับ ถึงเอวถึงอกครับ ครับสวัสดีครับ